สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะในเดือนกุมภาพันธ์กับดิฉันอาจารย์แพทที่ทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะ วันนี้จะมาทำนายในเรื่องของการงานค่ะว่าการงานของท่านในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะเอาละค่ะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ อาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของ อูรานอสนะคะ อูรานอสถือเป็นเทพแห่งท้องฟ้านะคะ เทพแห่งท้องฟ้าเนี่ยปกคลุมไปด้วย โลกทั้งหมดทั้งมวลเลย เพราะฉะนั้นความเป็นผู้นำมักจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในการทำงานของคุณครั้งนี้นะคะ ก็ค่อนข้างจะต้องอาศัยความเชื่อมั่นในตัวเอง มีภาวะผู้นำให้มากยิ่งขึ้นนะคะ คุณจะต้องเข้าไปควบคุมดูแลคนที่ค่อนข้างเยอะขึ้น คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวแล้วเนี่ยนะคะ มีลักษณะของการติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ในเรื่องของการทำงานแล้วเนี่ยนะคะ ขอให้คุณเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรใช้สมาธิดีๆนะคะ ตั้งมั่นนะคะ สวดมนต์ไหว้พระบ่อยๆนะคะ ลักษณะของงานของคุณเนี่ยนะคะ น่าจะได้อะไรดีๆ จากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เข้ามาติดต่อนะคะ แล้วก็ในเรื่องของเกณฑ์คนที่ค้าขายทำสินค้านะคะทำสินค้านำเข้าส่งออก หรือการขายสินค้าทางเว็บไซต์ต่างๆ ทางสื่อออนไลน์ในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยถือว่าส่งผลดีมากนะคะ มีกระแสตอบรับที่เป็นที่น่าภาคภูมิใจนะคะ ก็ขอให้คุณเนี่ยนะคะ รักษาระดับและคงสภาพของคุณภาพในเรื่องของการทำงานไปเรื่อยๆนะคะ และถ้าหากคุณต้องการรู้เกี่ยวกับเรื่องของการงานของคุณเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถรับฟังได้ที่ดอกจัน 33621 แล้วกดโทรออก แล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้านะคะสำหรับเดือนนี้สวัสดีค่ะ